สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับเต๋อฉันทวิทย์อีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งครับ เป็นพี่ที่ถือได้ว่าเก่งมาก เป็นนักแต่งเพลงชั้นยอดและเยี่ยมมาก ผมยังไม่บอกว่าเป็นใครดีกว่า แต่ว่ามีคำใบ้นิดนึงครับ คนคนนี้นั่นเองครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ คุณหนึ่งณรงค์วิทย์ครับ ถามถามพี่หนึ่งดีกว่าครับ
ครับ
พี่หนึ่งเรียนจบอะไรมาครับผม
จบนิเทศครับโฆษณา
จบนิเทศโฆษณาครับ
ใช่แล้วก็เคยเคยไปทำงานเกี่ยวกับที่เรียนมาอยู่ประมาณสองปี
ครับ อืม
ครับ
หมายถึงว่าทำทางด้านโฆษณาเนี่ยเหรอครับ
ใช่ทำเอเจนซี่ทำเอเจนซี่ครับแต่ว่าเป็นเอ
ครับ
อี
อ๋อ
อ่าไม่ได้เป็นก๊อปปี้นะหลายคนคงเดาว่าเฮ้ยต้องเป็นครีเอทีฟแน่ๆเลยปรากฏว่าจริงๆตอนนั้นคือแบบเป็น
เออนั่นน่ะสิ
เอ อี ก็ต้องแบบว่าวิ่งหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
ก็ก็ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะเพราะว่าตอนนั้นก็ คือเป็น เอ อี มันมันเรียนรู้ทุกอย่างเลยไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาดเรื่องของ
อืม
media เรื่องของของ เอ่อการทำแคมเปญอะไรต่างๆมากมายก็เลยทำให้แบบว่า ความรู้ตรงนี้มันมันถูกปลูกฝังมา ตอนที่เราแบบมามาเป็นนักแต่งเพลงโดยไม่รู้ตัวก็เลยแบบว่าชอบทำเจ้าโปรเจกต์ทำแคมเปญต่างๆนานาก็เลยแบบมาทำ
อืม
Sleepless Society อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับงั้นถามหน่อยว่า ไอตอนแรกเราทำงานโฆษณาเนี่ยนะครับแล้วการที่เราจะก้าวมาเป็นการแต่งเพลงได้เนี่ยครับมันมายังไงอะแล้วมันมีอุปสรรคอะไรไหมครับ
ครับ ครับผม จริงๆพี่ว่าไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นนักแต่งเพลงหรืออาชีพอะไรก็ตามเราเราต้องเราต้องพาตัวเราไป ไปไปหาโอกาส
ครับ
คือถ้านั่งอยู่ที่บ้านเรียนจบมาแล้วนั่งอยู่เฉยๆก็คงไม่ได้เป็นนักแต่งเพลงอะครับแค่
อืม แล้วพี่หนึ่งพี่หนึ่งเคยใช้เพลงรักของตัวเองเนี่ย
ครับ
ไปจีบคนที่เรารักไหมครับ
จะเหลือ
โอ้โห
<laughs> มันก็ แหมเราผลิตเราคิดมาจากตัวเราเองใช่ไหมครับเราจะไปใช้เพลงคนอื่นทำไม
ครับ อืม
หลายครั้งที่แบบว่า เรารู้สึกดีๆกับใครเนี่ยเราแต่งเพลงให้เลย
ครับ
ดีออกเป็นมีแฟนเป็นนักแต่งเพลงเนี่ยคือเขามีเพลงเป็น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 ประจำตัวเขานะครับ
เวลาเราจะแต่งเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยครับ เราจำเป็นต้องมีความรัก ในในชีวิตจริงไหมครับถึงจะแต่งเพลงรักออกมาได้
จริงๆ จริงๆถ้ามีมันดี
อืม
เพราะว่า สำหรับพี่นะสำหรับสำหรับนักแต่งเพลงคนอื่นพี่ไม่รู้สำหรับของของพี่ก็คือว่าเรามักจะแต่งเพลงแล้วเราเราเอาประสบการณ์ในช่วงชีวิตหนึ่งของเราแบบมามาเขียนมาระบายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ
ครับ ครับ
ถ้าเราเราแต่งจากสิ่งที่เราเคยมีประสบการณ์แล้วเท่ากับว่าเหมือนเรารู้อะ
ครับ
เรารู้จักมันดีอะดีกว่าไปนั่งสมมุติว่าเอออกหักเป็นอย่างนี้
นั่นแสดงว่าพี่หนึ่งก็เป็นคนรักในการแต่งเพลง
รัก
งั้นผมขอถามอันนี้เลยครับ
<laughs> ว่า
อยากอยากรู้มาก
ครับผม
ถ้าพี่หนึ่งต้องเลือกระหว่างคนที่พี่หนึ่งรักกับงานที่พี่หนึ่งรักเนี่ย
ครับ
พี่หนึ่งจะเลือกอะไรครับ
เลือกคนที่รัก
โอ้ยจริงเหรอ
เอาจริงๆ
อืม
เอ่อยอมรับว่าชีวิตเรา <coughs> อยู่ได้ด้วยความรักอยู่ได้ที่เกิดจากการที่ทุกวันนี้เรามีคนรอบตัวที่ดีมีคนที่มอบความรักให้เราฉะนั้นเนี่ยโอเคถ้าจะทิ้งงานที่เป็นความฝันไปก็ก็ไม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะน่าเสียดาย
อืม ครับ โอ้โหเด็ดขาดมาก
เด็ดขาดปะ
ขอจับมือนิดนึงครับ
ทำได้จริงๆนะเพราะว่ารู้สึกว่าเออถ้าวันหนึ่งชีวิต
สุดยอด ครับ
ชีวิตมันมีมันมีจุดเปลี่ยนที่จะต้องต้องต้องสมมุติว่าถ้าแฟนเราไม่สบายแล้วต้องไปดูแล
ครับ อืม
แล้วแล้วมันทำให้งานที่เราทำอยู่เนี่ย เป็นแบบไปต่อไม่ได้ก็รู้สึกว่าเราเลือกที่จะดูแลคนที่เรารัก
อืมโอ้โหชีวิตอยู่ได้ด้วยความรักจริงๆ
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้น่าเสียดายมากครับเพราะว่า
ครับผม
หมดเวลาแล้ว
อ้าวมันหมดเร็วจังครับ
ใช่ครับ หมดเร็วครับ
จริงเหรอ
แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้ครับนี่แค่พอไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะมีต่อตอนสองครั้งหน้าเลยครับพี่หนึ่งก็ยังอยู่กับเราอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับเอ่อชีวิตแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็เรื่องเอ่อการแต่งเพลงจากพี่หนึ่งต่อครับ
อ่า โอเคครับ โอเคครับ ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณในครั้งแรกก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งที่สองมาขอบคุณกันอีกรอบหนึ่ง
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ